สวัสดีครับเพื่อนนักเลี้ยงปลาคาร์ฟทุกท่านนะครับวันนี้ลุงนินูจากช่องกรูรู้ปลาคาร์ปนะครับวันนี้ก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับลุงเคยอ่านเจอในเพจ Facebook นะครับว่าคุยกันถึงเรื่องควรจะให้อาหารปลาคาร์ฟวันละกี่มื้อนะครับส่วนตัวของลุงนะครับในฟาร์มของเราเนี่ยให้อาหารหนึ่งวันนะครับเราตั้งโดยใช้เครื่องให้อาหารอัตโนมัติประมาณนะครับสิบสองมื้อก็จะมีการให้เสริมนะครับวิธีการให้เสริมของลุงก็ไปเดินไปที่เครื่องแล้วก็กดปุ่มนะครับสังเกตว่ามื้อไหนถ้าปลากินเยอะเราก็จะให้เสริมนะครับโดยปกติเราให้อาหารปลาคาร์ฟ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับปลาหนึ่งกิโลก็ให้วันละหนึ่งขีดนะครับเดี๋ยวลุงพาทุกคนนะครับไปชมปลาที่ลุงเลี้ยงไว้ในบ่อโดยการ condition ในแบบของลุงนะครับก็คือก็ไม่แนะนำให้ใครทำตามนะครับเพราะว่าเราทำฟาร์มปลาคาร์ฟเราต้องการให้ปลาโตเร็วและก็ปลาอ้วนท้วนนะครับแล้วก็สมบูรณ์ลักษณะในการให้อาหารเสริมของปลาคาร์ฟนะครับโดยปกติเราตั้งไว้สิบสองมื้อต่อหนึ่งวันนะครับก็หนึ่งมื้อลุงตั้งไว้ประมาณยี่สิบวินาทีนะครับสังเกตว่ามื้อไหนถ้าปลากินอาหารหมดเร็วนะครับลุงก็จะให้เสริมให้เสริมในลักษณะนี้ก็ใช้วิธี manual นะครับ manual ก็คืออ่าเราจะไม่ใช้มือจับอาหารมาเพราะว่ามันจะเปื้อนนะครับมันจะเปื้อนเราต้องไปล้างอีกแล้วใช้วิธีกดนะครับให้มัน feed ออกมาโดยอัตโนมัตินะครับเราก็กด feed นะครับอ่ากด feed ให้เขาดีดออกมาโดยอัตโนมัติอันนี้เป็นการ feed แบบ manual นะครับไม่ใช่เป็น auto น้องปลาก็จะมากินอาหารเพิ่มนอกจากมื้อหลักนะครับก็จะได้อาหารเพิ่มนะครับซึ่งในแต่ละมื้อลุงก็จะตั้งไว้ยี่สิบวินาทีนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดของตัวปลาแล้วก็น้ำหนักปลานะครับก็อย่างที่ลุงบอกเลยว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวปลานะครับก็จะได้ปลาในลักษณะที่มีความอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับใครที่จะทำตามนะครับก็ตกผลึกความคิดที่ดีนะครับเพราะว่าของเราเป็นฟาร์มเราต้องการให้ปลากินอิ่มโตเร็วแล้วก็อ้วนท้วนแล้วเราจะขายได้เร็วนะครับซึ่งวิธีนี้ไม่เหมาะสำหรับนักเรียนทั่วไปครับสวัสดีครับ